สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้ครูยุ้ยจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ความปรองดองสมานฉันท์นะคะ ความปรองดองสมานฉันท์เนี่ยถ้าหากนักเรียนไม่รักใคร่นะคะ สามัคคีกันเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการอยู่ร่วมกันอย่างไรนะคะ เราเขาพูดแล้วหัวข้อมันคือปรองดองนะคะ ก็คือร่วมกันทำงานมีมิตรไมจิตไมตรีที่ดีต่อกันอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ การอยู่ร่วมกันในสังคมแห่งความหลากหลายเนี่ย สังคมไทยเนี่ยประกอบไปด้วยผู้คนที่มีความหลากหลายทั้งด้านอะไรบ้างคะ หนึ่ง เชื้อชาติ ถูกไหมคะ ศาสนา นะคะ แล้วก็วัฒนธรรม เชื้อชาติก็มีหลายเชื้อชาติ ใช่ไหมคะ เชื้อชาติไทย เชื้อชาติต่างชาตินะคะ หลายๆชาติ ศาสนาก็มีพุทธ คริสต์ อิสลาม วัฒนธรรม ก็มีหลายๆวัฒนธรรมเข้ามา วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมจีนนะคะ เมื่อเราอยู่ร่วมกับผู้อื่นเนี่ยนะคะ เราเป็นเพื่อนกันแต่ชอบทีมฟุตบอลต่างกัน บางคนชอบทีม A บางคนชอบทีม B ใช่ไหมคะ เมื่อจบการเกมการแข่งขันฟุตบอล เราเลือกข้างได้ แต่เมื่อจบการแข่งขันแล้ว เราต้องทำไมคะ อ่า ก็จะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะคะ ถึงจะมีความอชอบที่เหมือนกันหรือต่างกันนะ สุดท้ายเราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันนะคะ การอยู่ร่วมกันอย่างสันติและพึ่งพาซึ่งกันและกันนั้นนะคะ นักเรียน ก็จะให้เกียรติ วิธีการก็ต้องคือให้เกียรติการยกย่องโดยใช้วาจาที่สุภาพ ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ อย่าไปข่มเหงรังแกผู้อื่นนะคะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก คนไหนที่ลำบากกว่าเรา เราช่วยเหลือเขาได้ เราก็แบ่งปันช่วยเหลือเขาไป เช่น เพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเงินซื้อขนมกินมากเท่าเรา ถ้าเราสามารถที่จะแบ่งปันเพื่อนได้ แล้วเราคนให้ก็เกิดความสุข คนรับก็เกิดความสุข เราก็แบ่งปันกันไปนะคะ ไม่แสดงกริยาหรือพูดจาดูหมิ่นเรื่องฐานะและชาติตระกูลนะคะ ชาติตระกูลดูหมิ่นว่าคนนี้จนนะคะ เราก็ไปตอกย้ำไปว่านะคะ อันนี้ถือว่าเราไม่ให้เกียรติเพื่อนนะ เป็นคนที่แสดงกริยาที่ไม่เหมาะสมนะคะ ต่อไปไม่แสดงกริยาหรือพูดจาดูหมิ่นในเรื่องเชื้อชาติศาสนา วัฒนธรรมความคิดความเชื่อที่แตกต่างกัน เพราะว่าอะไรนะคะนักเรียน เพราะว่าเชื้อชาติศาสนาเนี่ยและวัฒนธรรมเมื่อมีความแตกต่างกันเนี่ย ความเชื่อมันก็แตกต่างทุกอย่างจะมีความแตกต่าง ความคิดเห็นก็อาจจะมีความแตกต่าง เราต้องยอมรับ และเราก็ไม่ควรดูหมิ่นว่าศาสนาไหนดี ศาสนาไหนไม่ดี เชื้อชาติไหนดี เชื้อชาติไหนไม่ดี ไม่ควรนะคะนักเรียน อาสาช่วยเหลืองานเมื่อผู้อื่นต้องการความช่วยเหลือ สมมติว่าเห็นครูถือของหนักๆมา อ่า นักเรียนเห็นแล้วครูยุ้ยเดินถือของหิ้ว อ่า หนังสือ นะคะ และแถมมีกระเป๋าสะพาย นักเรียนก็อาจจะมาครูคะ ครูยุ้ยคะ เดี๋ยวหนูช่วย อ่า ถือกระเป๋าให้ครูนะไหมคะ ครูคะ เดี๋ยวหนูช่วยถือหนังสือ อ่ะ อันนี้คือแสดงความน้ำใจอาสาก็ทำให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สุดท้ายคือเคารพผู้อื่น เช่นเดียวกับเคารพตนเอง เรารักตนเองยังไง นะ เราก็ควรแสดงความรักนั้นให้กับผู้อื่นด้วย เราต้องการให้ผู้อื่นทำกับเราอย่างไร เราก็ต้องทำกับผู้อื่นแบบนั้นก่อน นะคะ การอยู่ร่วมกันเนี่ย ท่ามกลางความแตกต่างที่หลากหลายทางด้านวัฒนธรรมภาษา หลายๆอย่างนะคะ ศาสนา เราต้องเปิดใจยอมรับก่อน เราลดอคตินะคะ รู้จักปรับตัวเข้าหากันนะคะ แล้วก็ต้องทำงานร่วมกันเนี่ย ต้องมีความสามัคคีรักใคร่ปองดอง เพื่ออะไรคะนักเรียน เพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ไม่ใช่จะไม่ให้เกิดปัญหาใดๆอ่ะสรุปนะคะนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เนี่ยความปองดองสมานฉันท์เนี่ยในหัวข้อมีหัวข้อใหญ่ๆสองหัวข้อคือความหลากหลายทางด้านอ่าหลากหลายทางสังคมวัฒนธรรมในประเทศไทย ก็คือความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม และการอยู่ร่วมกันในสังคมแห่งความหลากหลายเนี่ยเราจะต้องทำไมคะเคารพซึ่งกันและกัน แสดงกริยาวาจาที่สุภาพและก็ให้เกียรติกัน ถ้าเราทำทุกอย่างสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นะคะนักเรียน ครูยุ้ยก็จบการนำเสนอนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ